สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เขียดตะปาดเล่าเรื่อง เขียดตะปาด Talks พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปกลางหน้าประวัติศาสตร์ เพื่อค้นหาเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเจ็บปวดของการพลัดพรากครับ วันนี้เราจะเดินทางข้ามกาลเวลาไปยังดินแดนเมียนมาในอดีต เพื่อตามรอยชาวโยเดีย กลุ่มคนที่เป็นมากกว่าเชลยศึก แต่เป็นสายเลือดบริสุทธิ์ของกรุงศรีอยุธยาที่ยังคงมีลมหายใจอยู่ในต่างแดน เราจะเจาะลึกไปที่เรื่องราวของสองพระธิดาในราชวงศ์บ้านพลูหลวง เจ้าฟ้ากุณฑลและเจ้าฟ้ามงกุฎ สองดวงชีวิตที่ต้องเผชิญกับชะตากรรมอันโหดร้ายของการเสียกรุง แต่กลับกลายเป็นผู้สืบสานนาฏศิลป์ไทยให้คงอยู่ และเบ่งบานอย่างสง่างามในราชสำนักของศัตรูครับ ท่านเคยสงสัยไหมครับว่า ศิลปะที่เราคิดว่าเป็นแค่ความงดงามเบาบาง มันจะทรงพลังมากพอที่จะเอาชนะโศกนาฏกรรมแห่งสงครามได้จริงหรือ เราจะมาเปิดซองจดหมายที่ถูกผนึกไว้ฉบับนี้พร้อมกันครับ เรื่องราวของเจ้าฟ้าทั้งสอง ต้องย้อนกลับไปในยุคที่กรุงศรีอยุธยารุ่งเรืองที่สุด ในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครับ เจ้าฟ้ากุณฑลและเจ้าฟ้ามงกุฎเป็นพระราชธิดาที่มีความสนพระทัยในศิลปะการละครอย่างลึกซึ้ง กำเนิดของวรรณคดีชิ้นเอกของไทย อย่างเรื่องอีเหนา ก็เริ่มต้นจากห้องพระบรรทมของเจ้าฟ้าทั้งสองพระองค์นี่เองครับ พวกท่านทรงฟังนิทานปรัมปราของชวา หรือยะวา ที่เล่าโดยยายยะโว เชลยจากปัตตานี เจ้าฟ้ากุณฑลทรงพระนิพนธ์เรื่องดาหลัง หรืออีเหนาใหญ่ ส่วนเจ้าฟ้ามงกุฎทรงพระนิพนธ์เรื่องอีเหนาเล็ก บทละครเหล่านี้ถูกนำมาจัดแสดงอย่างวิจิตรการตาในราชสำนักอยุธยา ทำให้เรื่องอีเหนา กลายเป็นเพชรยอดมงกุฎแห่งนาฏศิลป์ไทยในยุคนั้นครับ ในวัยเยาว์พวกท่านคงไม่เคยคิดเลยนะครับว่า บทละครที่แต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงในราชสำนัก จะกลายเป็นสมบัติชิ้นเดียวที่พวกท่านจะสามารถนำติดตัวข้ามแผ่นดินไปได้ เมื่อพายุสงครามมาถึง เมื่อกรุงศรีอยุธยาต้องล่มสลายลงในปีพ.ศ. 2310 พระเจ้ามังระแห่งพม่าได้สั่งกวาดต้อนผู้คนนับแสน รวมทั้งเชื้อพระวงศ์ช่างฝีมือและเหล่าศิลปิน ให้เดินทางไปยังเมืองหลวงของพม่า คือกรุงอังวะ ผู้คนเหล่านี้ถูกเรียกว่าชาวโยเดียครับ เจ้าฟ้ากุณฑลและเจ้าฟ้ามงกุฎพร้อมด้วยเชลยศึกชาวโยเดียอีกจำนวนมาก ต้องเดินทางไปตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมแห่งการพลัดพราก แต่ในกลุ่มเชลยศึกนั้น มีคณะละครและครูนาฏศิลป์จากราชสำนักติดสอยห้อยตามไปด้วยครับ ถึงแม้จะอยู่ในฐานะเชลย แต่สถานะของเจ้าฟ้าและศิลปินชั้นสูงทำให้พวกท่านได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างจากชาวบ้านทั่วไปครับ พระเจ้ามังระและพระเจ้าปัดดุง ทรงเล็งเห็นถึงคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมที่ชาวโยเดียนำติดตัวมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนาฏศิลป์ชั้นสูงของอยุธยาครับ ลองนึกถึงความรู้สึกของเจ้าฟ้าหญิงทั้งสองนะครับ ที่ต้องทิ้งบัลลังก์ทิ้งพระนิพนธ์ต้นฉบับที่สูญหายไป แต่ต้องแบกรับความหวังและศิลปะทั้งหมดของชาติไว้ เพื่อไปแสดงในราชสำนักของศัตรูผู้พิชิต ความกล้าหาญทางวิญญาณนี้ยิ่งใหญ่กว่าการรบใด ๆ เลยครับ เจ้าฟ้าทั้งสองพระองค์จึงทรงรับหน้าที่เป็นครูใหญ่แห่งนาฏศิลป์ในแผ่นดินพม่า พวกท่านถ่ายทอดลีลา การร่ายรำ และแบบแผนของละครใน อย่างเข้มข้นต่อเนื่องยาวนานกว่า2 ทศวรรษ พระเจ้าปัดดุงทรงโปรดการแสดงเหล่านี้มาก จึงมีรับสั่งให้แปลวรรณคดีเรื่องอิเหนาในภาษาไทย ที่พวกท่านนำไป ถูกแปลและเรียบเรียงใหม่เป็นภาษาพม่า โดยศิลปินชั้นครูของพม่า โดยนำเมียวดี มินจิ อูสะ จนกลายเป็นบทละครหลวงที่ใช้แสดงในพระราชวังมัณฑะเลย์ในชื่ออิเหนาโยเดีย นี่คือมรดกที่แปลกประหลาดนะครับ ศิลปะการแสดงที่เคยเป็นของสูงของอยุธยา ได้ไปรุ่งเรืองที่สุดในราชสำนักของคู่สงคราม นาฏศิลป์ไทยจึงไม่เคยตาย แต่มันได้ไปเกิดใหม่และเป็นอมตะในแผ่นดินอื่น นี่คือชัยชนะทางวัฒนธรรมที่ไม่ต้องหลั่งเลือดครับ ผลงานการถ่ายทอดของท่านทำให้เกิดนาฏกรรมแบบโยเดียขึ้นในพม่าอย่างถาวร ทั้งละครในที่สืบทอดเรื่องอีเหนา โขนที่สืบทอดรามเกียรติ์และรำโยเดีย ซึ่งเป็นชุดการแสดงเบ็ดเสร็จต่างๆ รูปแบบนี้ยังคงเป็นรากฐานสำคัญของนาฏศิลป์พม่ามาจนถึงปัจจุบันครับ ในเวลาต่อมา เมื่อกรุงรัตนโกสินทร์ถูกสถาปนาขึ้น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงได้รวบรวมและพระราชนิพนธ์วรรณคดีเรื่องอิเหนาและดาหลังขึ้นมาใหม่ โดยอ้างอิงและยกย่องพระนิพนธ์เดิมของเจ้าฟ้ากุณฑลและเจ้าฟ้ามงกุฎ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามรดกของท่านมีความสำคัญต่อการฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมไทยในยุคต้นรัตนโกสินทร์อย่างแท้จริงครับ เรื่องราวนี้ทำให้เราได้เรียนรู้ว่า ประวัติศาสตร์สงครามที่เต็มไปด้วยการทำลาย ก็ยังคงมีพื้นที่ให้แก่การสร้างสรรค์ครับ ความผูกพันของเรากับเพื่อนบ้าน ไม่ได้มีเพียงเรื่องราวความขัดแย้ง แต่มีสายใยทางศิลปะที่ลึกซึ้ง ศิลปะของเจ้าฟ้าทั้งสองพระองค์นี้ กลายเป็นสะพานที่ทอดข้ามความเกลียดชัง ข้ามพรมแดน และข้ามกาลเวลา แล้วในฐานะคนไทยในยุคปัจจุบัน เราจะหวงแหนและส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษของเราพยายามรักษาไว้ด้วยชีวิตได้อย่างไรบ้างครับ เจ้าฟ้ากุณฑลและเจ้าฟ้ามงกุฎคือสัญลักษณ์ของอยุธยาที่ไม่มีวันตาย เพราะเมื่อเมืองถูกทำลายลง ดวงวิญญาณแห่งศิลปะของอยุธยา ก็ได้เดินทางไปสถิตอยู่ในราชสำนักของศัตรู กลายเป็นมรดกอมตะที่ยังคงส่งเสียงขับขานมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ขอให้เราจดจำความเสียสละของเจ้าฟ้าทั้งสองพระองค์ไว้ครับ ผู้ที่ใช้ความงดงามเป็นอาวุธ เพื่อเอาชนะความโหดร้ายของโลก เป็นการยืนยันว่าความรักในศิลปะสามารถอยู่เหนือกฎเกณฑ์ของสงครามได้เสมอครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเขียดตะปาดเล่าเรื่อง เขียดตะปาดทอล์กในวันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้เขียดตะปาดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ